พระเอกช่อง3พูดแล้วหลังโดนจับผิดไม่ชัดเจนที่จะเปิดตัวเป็นแฟน ก่อนหน้านี้ถูกจับตาในเรื่องความสัมพันธ์บรรดาแฟนคลับกันเป็นอย่างมากสำหรับคู่รักวัยรุ่นมีน พีรวิชญ์และสาวสวยสุดน่ารักดรีม อภิชญา ยูทูบเบอร์สาวสวยชื่อดังจากรายการถ้าหนูรักพี่จะรักปะ โดยล่าสุดนั้นเจ้าตัวได้เผยสถานะความสัมพันธ์เรียกได้ว่าฝ่ายหญิงนั้นเรียกว่าแฟนแล้วหรือยัง ซึ่งหนุ่มมีนเองได้เผยว่าความรักตอนนี้ก็เรื่อยๆยังไม่ได้เปิดตัวชัดเจน ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติที่ไม่ค่อยลงรูปคู่อาจจะเป็นเพราะว่าไลฟ์สไตล์ของทั้งคู่นั้นปกติจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เวลาไปไหนมาไหนมักจะไปกันเป็นแก๊งมากกว่า ถามว่าสถานะตอนนี้เรียกว่าแฟนหรือยังก็ไม่ได้ตกลงกันขนาดนั้น แต่ก็คุยกันไปเรื่อยๆ สถานะความสัมพันธ์ก็ดีขึ้น ทั้งนี้ที่เคยโดนโจมตีมองว่าไม่มีใครที่อยากเป็นเป้าให้ถูกว่าการกระทำที่ตัวเองไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีก็พูดคุยให้กำลังใจกัน ไม่ว่าจะเป็นใครก็โดนแบบนี้ เพราะทุกคนไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีรับฟัง หากมีรุนแรงหรือกระทบต่อจิตใจจนเกินไปก็จะมองข้ามไปบ้าง ส่วนที่ไม่เปิดตัวก็เกรงใจแฟนคลับแต่ก็ไม่ได้ปิดบังอะไรก็ให้แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะว่าทั้งคู่ก็ไม่ได้รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง อยากให้ถูกวิจารณ์จากคนอื่นมากจนเกินไป สิ่งที่คนอื่นรู้อาจจะไม่ใช่การที่ค่อยไม่อยากเปิดตัวเรื่องความรักมากเท่าไหร่ ก็ใช้ชีวิตตามปกติเหมือนเดิม โดยทางฝ่ายหญิงก็โอเค เพราะว่าคุยกันตั้งแต่แรกแล้วว่าการที่ได้อยู่ด้วยกันทำให้เรามีจิตใจที่ดีมีชีวิตชีวา โลกสดใสมากยิ่งขึ้นก็จะปรึกษากัน แล้วก็ในทุกๆเรื่องไม่ได้เร่งรีบอะไร ใช้ชีวิตแบบมีความสุขไปในทุกวันนี้